ไผ่สะดิ้ง กับไผ่ส้างไพร เป็นแบบใดมันมีข้อแตกต่าง โดยเฉพาะถ้าคนที่เห็นแล้วนะจะรู้จักว่าไผ่ส้างไพรเป็นแบบใด แล้วก็ไผ่สะดิ้งเป็นแบบใดนี่คือลักษณะของหน่อไม้ส้างไพรหรือหน่อไม้ส้างไพร บ้านอีสานบ้านเฮาน่ะภาคส่วนมากอยู่ทาง ร้อยเอ็ดยโสอำนาจเจริญ สิมีหน่อไม้ส้างไพรครับ FC ซึ่ง มันเป็นหน่อไม้คนละแบบ ซึ่งมันเป็นหน่อไม้คนละแบบกับ ที่ FC คอมเมนต์ในคลิปของสวนไผ่อยู่สบายที่ว่า หน่อไม้ส้างไพรตัวนั้นเพิ่นว่านะครับ อยู่บ้านเอิ้นหน่อไม้ส้างไพรหน่อไม้เสียงไผ่หรือหน่อไม้ส้างไพรนั่นแหละที่เพิ่นว่าเป็นป้องสีขาวๆ ป้องสีขาวๆก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะของหน่อไม้ส้างไพรครับ FC ให้ FC สังเกต ข้อสังเกตนี่ไม่ได้ยากเลยก็คือแตกต่างกันอยู่แล้วแตกต่างกันแบบไหน แตกต่างกันแบบใดครับ FC ครับให้ FC เบิ่งซะก่อนผมเสีย FC รับชมเบิ่งแล้วผมเสียอธิบายนำก้นเด้อ ว่ามันแตกต่างแบบใดนี่คือต้นอ่อน ให้เบิ่งต้นอ่อนซะก่อนนี่คือลักษณะของต้นอ่อน แล้วก็ต้นแก่ ให้ FC เบิ่งต้นอ่อนแล้วก็ต้นแก่แล้วก็ ไปเบิ่งอีกก่อนนึง อยู่ในวัดผาน้ำย้อยนี่ครับ FC มีอยู่3ก่อ มีอยู่3ก่อแล้วก็อยากให้ FC เฮาได้เห็นจะๆเลยครับ ให้ FC เฮาเบิ่งซะก่อนเด้อ FC ครับเบิ่งซะก่อน เบิ่งซะก่อนแล้วจังวิจารณ์คืออันนี้เฮาสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆเลย ให้เบิ่งลักษณะของลำ แล้วก็เบิ่งลักษณะของกอ เอาเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวสิอธิบายฟังทีหลัง เป็นจังไดครับ FC ได้เบิ่งแล้ว ได้ดูลักษณะของต้น หรือว่าลำ ลักษณะของเพิ่นนี่เอา FC ครับสิให้เปรียบเทียบให้วิจารณ์แล้วก็ให้พิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ คือแยกแยะอันไหนไผ่สะดิ้ง อันไหนหน่อไม้ส้างไพรอันไหนหน่อไม้สะดิ้ง นี่ที่เห็นอยู่ข้างหลังของสวนไผ่อยู่สบายแล้วก็อยู่ข้างๆที่จับอยู่ตอนนี้ ก็คือหน่อไม้ส้างไพร FC ตามที่สวนไผ่อยู่สบายได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วนะ ได้วิเคราะห์แล้วไปว่า แล้วก็ได้สังเกตเบิ่งให้ถ้วนทีไปกับที่สวนไผ่อยู่สบายได้ถ่ายคลิปหน่อไม้สะดิ้งแต่ละ EP มาให้เบิ่ง เห็นไป บัดที่นี่สิอธิบายให้ฟัง หน่อไม้ส้างไพร ลักษณะข้อของเพิ่นสีขาว คือ FC ที่ได้คอมเมนต์ไว้ นี่ครับ นี่คือหน่อไม้ส้างไพร ไม่ใช่หน่อไม้เลี้ยง นี่คือหน่อไม้ส้างไพร ไม่ใช่หน่อไม้เลี้ยง แล้วก็ไม่ใช่หน่อไม้สะดิ้ง นี่คือส้างไพรอีหลี เป็นหยังจั่งว่าส้างไพรอีหลี ให้ FC สังเกต ตาจะไม่แตกออก ให้สังเกตเบิ่งตั้งแต่โคนต้นเด้อ ตั้งแต่โคนต้นยันถึงปลายเลย เอาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิหงายกล้องแล้วก็ยกขึ้นให้เบิ่ง เห็นไหม สูงขึ้นไปยาวอุดหลูดขึ้นไป สังเกตว่า FC สิบ่เห็นตาแหนงเลยแม้แต่น้อยเดียว ตั้งแต่โคน เอา ตั้งแต่โคนขึ้นไปประมาณ 5 เมตรถึง 6 เมตรนะครับ FC 5 ถึง 6 เมตร 7 เมตรด้วยซ้ำไป สิบ่มีตาแหนง จะไม่มีตาแหนงออกข้างๆ เห็นบ่ สิเป็นป่องสีขาวๆ นี่เป็นลักษณะของเป็นป่องสีขาวๆ ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลย นี่สิเป็นกัน เป็นกัน คืองูจงอาง เป็นลายกันคืองูจงอาง แล้วลักษณะของต้นอ่อนก็จะเป็นสีน้ำตาล แบบนี้ เห็นบ่ กาบขน กาบสิมีขนแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ขึ้นไปหุ้มขึ้นไปแบบนี้ ลักษณะของต้นอ่อนสิเป็นแบบนี้ เพิ่นสิบ่มี ถ้าเป็นหน่อไม้สะดิ้ง ถ้าเป็นหน่อไม้สะดิ้ง ตาแหนงแบบนี้จะเยอะมาก นี่ ตาแหนงจะแตกออกแบบเยอะมาก เฮาใช้วิธีลิออก มันจั่งเป็นหน่อไม้สะดิ้งที่สวนที่สะอาด แล้วก็เตียนโล่งนี่คือมาจากคนที่พยายามตัดแต่งออกครับ FC ครับ นี่ให้เห็น ให้ข้อสงสัยว่านี่คือหน่อไม้ส้างไพรจริงๆ ประโยชน์ของหน่อไม้ส้างไพรมีอะไรบ้าง กินหน่อได้ไหม กินหน่อได้ ที่สำคัญเพิ่นเอาไปเฮ็ดหางบั้งไฟ เห็นบ่ ตั้งแต่โคนถึงปลายตรงอาดลาดเลย ตรงเอียดเลียด ตรงเอียดเลียดขึ้นไปแล้วก็สามารถเหลาออกให้บางได้ เพราะว่าทางในเพิ่นสิโกน นี่คือหน่อไม้ส้างไพร โกนแบบไหน นี่เริ่มโกน เห็นบ่ หน่อไม้ส้างไพรจะโกน โกนตั้งแต่เหง้าเลย จนถึงปลาย แฮ่งปลายสูงเท่าใด แฮ่งบางเท่านั้น ยิ่งสูงก็ยิ่งบาง นี่คือลักษณะของหน่อไม้ส้างไพร เพิ่นนิยมเอาไปเฮ็ดหางบั้งไฟครับ เอฟซีครับ เป็นไดบัดนี้ หายข้อสงสัยไปครับ เอฟซีครับ ที่ได้อธิบายให้เบิ่งนี่ นี่แหละที่เถียง พยายามเถียง ที่สวนไผ่ ที่เอฟซีเฮาหลายๆ คนที่เข้าใจผิด เข้าใจผิดแล้วก็พยายามดูอยู่ตลอด พูดอยู่ตลอด ถามอยู่ตลอดว่ามันอันเดียวกันไหมนี่ เพิ่นสิถามอยู่ตลอด แล้วก็เข้าใจผิดอยู่ตลอดว่า ที่บ้านก็มี เขาเรียกว่าหน่อไม้ส้างไพร เนี่ยมันเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่จริงๆ เลย นี่ก็คือหน่อไม้ส้างไพรจริงๆ นี่ตอนนี้ผมเห็นอยู่วัดผาน้ำย้อย อยู่หนองพอกครับ เอฟซี หนองพอกนี่มันขึ้นไส ขึ้นร้อยเอ็ดหรือว่าขึ้นอำนาจเจริญ ผมก็บ่ฮู้ แต่ว่าผมตอนนี้นะ ผมเช็คอินอยู่ที่ผาน้ำย้อย ครึ่งแวะมากราบหลวงปู่ศรี แวะมากราบรูปเหมือนหลวงปู่ศรีอยู่ข้างบน อยู่เทิงศาลา กราบขอพรเพิ่นเสร็จเรียบร้อย ก็เลยพอขาลงมานี่ ก็เลยมาเห็นครับ เอฟซี ก็เลยอดบ่ได้ที่เอาจะหยิบยกเอาข้อมูลตัวนี้มาให้เอฟซีเราได้รู้ได้เห็น บัดที่นี่ นอกจากลักษณะของลำที่ <laughs> ของลำที่ใหญ่ ของลำที่ใหญ่แล้วก็ให้เบิ่งของลำที่น้อย อันนี้คือลักษณะของหน่อที่เล็ก มันต่างกันบ่ครับ เอฟซี มันจะตรงเอียดเลียดขึ้นไปเลยพุ้น พุ้นอะ เพิ่นนิยมเอาไปเฮ็ดหางบั้งไฟ เนี่ยเบิ่งดู ลำของเพิ่น บ่แม่นว่าสมบูรณ์ นี่อีก ดีอีกสองกอ พาเอฟซีเข้ามาเบิ่ง ให้รับชมเลย บ่รู้ว่าสิชัดหรือบ่ชัด เห็นชัดบ่ อันนี้ให้เบิ่ง มันสิชัดบ่ เดี๋ยวสิเงยกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่ลักษณะของหน่อไม้ส้างไพรจริงๆ หน่อไม้ส้างไพรขึ้นไปพู้น พู้นครับ เอฟซี นี่แหละครับ เขาเอิ้นหน่อไม้ส้างไพร เอฟซีเซาเถียงกันซะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็วิเคราะห์ แยกแยะว่าอันไหนเป็นไผ่เลี้ยง อันไหนเป็นไผ่สะดิ้ง อันไหนเป็นไผ่ส้างไพร เนี่ยมันสิเป็นแบบนี้ นี่ ให้เบิ่งก่อนนี่เด้อ เบิ่ง พู้นตรงพุ้น ตรงขึ้นพุ้น คือถ้าเป็นไผ่เลี้ยง เป็นไผ่เลี้ยงลักษณะคล้ายกัน แต่ลำจะไม่สูงขนาดนี้ ไผ่เลี้ยงนะ ลำเพิ่นสิบ่สูงขนาดนี้ครับ เอฟซี แล้วก็ไผ่เลี้ยงนี่ยังมีตายังมีแหนงเด้ ไผ่เลี้ยงนี่ก็ยังมีแหนงออกแตกออกนำขาขอตานี่ ขอตาเพิ่นสิบ่เกลี้ยงปานนี้ แต่ไผ่ส้างไพรนี่ ตาเพิ่นสิเกลี้ยงแบบนี้เลย ให้ FC ดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็คิดไปด้วยว่า ที่สวนไผ่อยู่สบายพยายามเฮ็ดคลิปแล้วก็แนะนำ ทำไมเราถึงไม่ นิยมเอาหน่อไม้ส้างไพรไปปลูกแล้วก็ไปเฮ็ดหลายๆคนที่เข้าใจผิดว่าเอาหน่อไม้ส้างไพรไปทำ นอกฤดู เป็นหยังมันคือนานออกแล้วก็สังเกตว่าเป็นหยังมันคือยังนานออก เป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นไผ่ชนิดใช้ลำ มีหนอก็กินได้อยู่คือกันครับมีหนอก็กินได้คือกันแต่ว่าเพิ่นนิยมปลูกไว้ใช้ลำโดยเฉพาะ งานเกี่ยวกับบั้งไฟ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเพราะว่ามันสิขูดง่ายเนี่ย ลำต้นกับปลายสิแตกต่างกันอยู่บ่น้อย มันง่ายสำหรับการถ่วงหางบั้งไฟ เวลาเราขูดเฮาเหลาออกมันสิง่าย เวลาเอาไปลนไฟเวลาเอาไปดัดหรือว่าเอาไป ปรับแต่งน้ำหนักถ่วงความสมดุลของบั้งไฟมันจะพอดีกันเลยมันสิได้พอดีกัน ก็เลยเอามาให้ FC เฮาได้รับชม ชัดๆแล้วก็เว้ากันให้ฟัง ให้กันเห็นๆให้ฟังกันเห็นๆแล้วก็ให้รู้จักว่าอันใดส้างไพรอันใดไผ่เลี้ยงอันใดไผ่สะดิ้ง FC เฮาสิบ่ได้เถียงกัน บรรดาอาจารย์ทั้งหลายบรรดาปรมาจารย์ทั้งหลายสิได้กระจ่าง เห็นไผ่ขอตาอาจสิคล้ายๆกันที่ว่ามีบ้องขาวๆที่ว่านะ บ้องขาวๆอาจสิคล้ายๆกันที่ว่าเห็นคือกันแต่ว่า มันเป็นลักษณะของ แต่ละต่างสายพันธุ์ สวนไผ่อยู่สบายสิอธิบายแบบนี้ คนเรามนุษย์เอาเข้าใจคำว่ามนุษย์มนุษย์เนี่ยทำไมถึงมียุโรปทำไมถึงมีทวีปอเมริกาทำไมถึงมีทวีปยุโรปเอเชีย นั่นมันหมายถึง มนุษย์เหมือนกันแต่ว่าต่างสายพันธุ์ ทำไมคนอีสาน คือเป็นสีดำๆแดงๆ หรือว่าเป็นอีหยังคนอีสานคือเว้าสำเนียงอีสานเป็นหยังคนกลางคือเว้าภาษากลาง แต่นั่นก็คือเป็นสายพันธุ์ ที่มาจากคนไทย แต่ถามว่าเป็นหยังทางอเมริกาทางประเทศพุ่นเพิ่นจังมีดังโด่งเพิ่นหน้าเพิ่นจังคมผมเพิ่นจังเป็นสีบลอนด์ นั่นก็คือมนุษย์แต่ว่าต่างสายพันธุ์ ส่วนไผ่สะดิ้งหรือไผ่ ไผ่ส้างไพร ไผ่ส้างไพรหรือไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงหวาน มันก็แตกต่างสายพันธุ์ครับ FC ไผ่เป็นไผ่เป็นพืชตระกูลไผ่คือกัน แต่ว่ามันต่างสายพันธุ์ ต่างสายพันธุ์ที่มันอยู่คนละทวีป อันนี้คือสิเกิดอยู่ประเทศเดียวกันอยู่แต่ว่ามันบ่สามารถเอาไปเฮ็ดไผ่นอกฤดูได้ครับ FC ครับ สาเหตุประกอบกันหลายๆอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีลักษณะที่เป็นไผ่ใช้ลำอยู่แล้ว บ่นิยมเอาไปที่ว่าแต่ว่าถามว่ากินได้บ่กินได้ครับ FC นี่คือลักษณะของหน่อ หน่อของเพิ่นสิเป็นแบบนี้เลยนี่ เอา FC คือสิหายข้อสงสัยแน่แล้วแม่นบ่ พอหายข้อสงสัยแน่บ่ครับผมอยากให้ FC ได้แชร์ไปแล้วก็อยากให้เพิ่นได้รู้จักสำหรับ FC ที่ต้องการอยากรู้จักว่า อันนี้คือไผ่ส้างไพรจริงๆนี่ เบิ่งลักษณะของหน่ออ่อนเพิ่นก็รู้แล้วนี่ครับ FC ถ้าเป็นไผ่สะดิ้งเนี่ยถ้าปานนี้เนี่ยกาบโลนเบิดแล้ว กาบร่วงหมดแล้วอันนี้ยังหุ้มแน่นอยู่เลยนี่ครับ FC เห็นบ่นี่ มันต่างกันบ่ หุ้มแน่นบ่แม่นหุ้มแน่นซื่อๆเด้หุ้มแน่นขึ้นไปพุ่นน่ะ ประมาณ6เมตรได้6เมตร7เมตรได้พุ่นน่ะเห็นบ่ยังขึ้นไปฮอดพุ่นอันนี้คือหุ้มตั้งแต่พุ่นลงมาเบีย ถ้าเป็นไผ่สะดิ้งหรือไผ่เลี้ยงน่ะมันหลุดออกหมดแล้ว ที่ FC พยายามถามแล้วก็พยายามตอบ สวนไผ่อยู่สบายพยายามหาข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลที่จริง เอามาตอบแล้วก็เอามาไว้ให้เอามาเว้าให้ FC เฮาได้ฟัง เพราะว่าส่วนมาก เลยนะ คนที่ได้หน่อไม้ไปปลูกพอได้สายพันธุ์สะดิ้งไปปลูก ก็เรียกกันติดปากอยู่แล้วว่าเป็นไผ่เลี้ยงหวานไผ่เลี้ยงหวานเว้ากันติดปากอยู่ตลอด พูดกันติดปากอยู่ตลอดว่า เป็นไผ่เลี้ยงหวาน ทั้งๆที่บ่ฮู้จักที่ไปที่มาคนเอาไปปลูกก็ว่าเป็นไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงก็เลยเรียกกันติดปากว่าเป็นไผ่เลี้ยงหวานอยู่ตลอด ทั้งๆที่สายพันธุ์เพิ่นแตกต่างกันว่าไผ่สะดิ้งมาจากตรงนี้ ไผ่สะดิ้งจริงๆก็มีไผ่เลี้ยงหวานก็มีแล้วก็นี่คือไผ่ส้างไพร เนี่ยเห็นบ่ว่าบัดนี้แจ้งบ่บัดนี้ FC แจ้งบ่ครับนี่เห็นบ่ตรงเลยเห็นบ่ ตรงขึ้นไปนี่ลำนี้ประมาณจัก โอ้สิบ่20เมตรพุติ เบิ่งดูนี่ลักษณะของไผ่ส้างไพรเพราะว่าข้างบนนี่เพิ่นสิกว้างข้างในจะกว้าง กว้างแล้วก็บาง พอบางแล้วเหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดหางบั้งไฟ เพราะว่ามันทวงง่าย มันถ่วงง่าย เหลาง่าย ดัดไฟง่าย ลนไฟเหลา ลนไฟเหลา มันง่ายต่อการถ่วงน้ำหนักหางบั้งไฟครับ เอฟซีครับ โดยเฉพาะต้นพุ้น เบิ่งดูพุ้น งามคัก งามทุกต้นล่ะ หน่อไม้ส้างไพรงามทุกต้น ให้เอฟซีเฮาได้เห็นบรรยากาศรอบๆ เอา คลิปนี้ EP นี้ สวนไผ่อยู่สบายมาไขข้อสงสัยก็คือ หน่อไม้ส้างไพร หน่อไม้สะเดี้ยง หน่อไม้สะดิ้ง หน่อไม้เลี้ยง หวาน สรุปแล้วแยกออกไปคนละชนิดเด้อ เอฟซีครับ อย่าเอามาร่วมกัน กระจ่างแล้วเนาะ เอฟซีห้ามดราม่า แล้วก็เถียงกัน แล้วก็วิเคราะห์กัน วิจารณ์กันอยู่ในคลิป เดี๋ยวสวนไผ่อยู่สบายสินำมาอ่าน นี่คือบรรยากาศของถ้ำผาย้อย ถ้ำเขาย้อย ถ้ำผาย้อย ของหลวงปู่ศรี มื้อนี้ผู้ใดอยากต้องการชมบารมี หรือต้องการอยากจะมาขอพร หรือขอโชคลาภสิ่งดีๆ ทั้งหลายทั้งปวงให้กับเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ก็แวะมาที่องค์รูปปั้นเหมือนของหลวงปู่ศรีที่ถ้ำผาย้อย ถ้ำเอียงวัดถ้ำผาย้อยครับ เอฟซีครับ อยู่หนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เองครับผม ฮู้แล้วว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด สวนไผ่อยู่สบายขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปกราบ แล้วก็ไปขอพรของหลวงปู่ศรีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ได้แวะลงมาให้อาหารปลา ให้อาหารปลาอยู่ตรงนี้ แล้วก็สิขอตัวกลับบ้านครับผม สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ